เสพใช่ไหม นี่หลวงพี่มาทำอะไรเนี่ย
อ๋อพอดี
มาเสพยาใช่ไหม อย่าโกหก
ก็มันมันหยุดนะครับแล้วก็
ใช่ไหม มาเสพยาใช่ไหม
อ้าวทำไมไม่ไปวัดไม่ไปกุฏิอ่ะทำไมอันนี้ไปที่บ้านพักอ่ะงงเลยนะ
อยู่ที่บ้านเนี่ยจนทางเจ้าหน้าที่ต้องถามเอาแล้วมาที่เนี่ยมาทำอะไรมาเสพยาใช่ไหมเนี่ยค่ะฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุงพร้อมกับตำรวจสภ.ห้วยใหญ่ไปจับพระรูปหนึ่งที่บ้านพักพื้นที่หมู่ห้าตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีไปตรวจค้นที่ห้องใต้หลังคาเจอทั้งยาบ้าและไอซ์ซุกซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆจุดนั้นจุดนี้เพียบเลยในตู้ก็มีซ่อนในถังสังฆทานก็มีกล่องสังฆทานก็มียาเสพติดซ่อนอยู่รวมยาบ้าเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็จะมี สี่ร้อยเก้าสิบสอง เม็ดยังมีไอซ์น้ำหนัก เจ็ดสิบสอง กรัมอุปกรณ์การเสพตาชั่งถุงพลาสติกแบบซิปเนี่ยอยู่ในถังสังฆทานเจ้าตัวรับสารภาพว่ายาเสพติดอันเนี้ยไม่ใช่ของอาตมาแต่เป็นของเพื่อนเพื่อนเนี่ยถูกจับไปแล้วในคดีค้ายาเสพติดพอเพื่อนโดนจับอาตมาก็เลยเอามาเสพและจำหน่ายเองยาบ้าเม็ดละห้าสิบบาทขายไอซ์กรัมละสี่ร้อยบาทก็จะขายให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่นี่แหละแล้วไปตรวจร่างกายนะคะเจอสารเสพติดด้วย
นี่อะไรครับ
ยาบ้าครับ
ยาบ้าอันนี้อะไร
ยาครับ
ของหลวงพี่ใช่ไหม
ก็ไม่ใช่ของผม
แต่หลวงพี่เก็บมาใช่ไหม
เก็บมาครับ
อ่าเก็บ
เจ้าหน้าที่ค่ะนำตัวผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะไปให้เจ้าอาวาสทำการสึกพร้อมกับมีการควบคุมตัวพร้อมกับของกลางไปที่ว่าการอำเภอบางละมุงบันทึกการจับกุมส่งพนักงานสอบสวนสภ.ห้วยใหญ่ดำเนินคดีต่อ